สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Red Corner มุมของคนรัก Arsenal กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ Arsenal ของเราเนี่ยกระสุนด้านอีกแล้วนะครับสะดุดทำได้แค่บุกไปเจ้าฟอเรสต์แบบไร้สกอร์0-0ทำให้ตอนนี้ก็ยึดที่ 2 มี 54 คะแนนนะจ่อจะมอบแชมป์ให้กับพวกพี่ๆลิเวอร์พูลเร็วขึ้นนะถึงแม้ว่าเราจะแข่งน้อยกว่า 1 นัดก็ตาม นะซึ่งก่อนเกมเนี่ยต้าก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าการลุ้นแชมป์เนี่ยยังไม่จบ ให้ข้ามศพผมไปก่อน ก็จะบอกว่าข้ามแล้วเนี่ยก็ฝังให้ด้วยนะผู้พี่เนี่ยเล่นไม่สะดุดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันหลังเกมสักหน่อยหนึ่งนะ โดยจะเป็นผู้เล่นตัวจริงที่ลงสนามในเกมนี้นะครับสำหรับเจ้าบ้าน Nottingham Forest มาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นแมตต์เซลกองหลัง 4 คนนะครับคู่เซนเตอร์เป็นมูริโลจับคู่กับนิโคล่ามิเลนโควิชแบ็คขวาเป็นโอล่าไอนาแบ็คซ้ายเป็นเนโกวิลเลียม คู่กลางนะครับก็เป็นเอเลียสแอนเดอร์สันจับคู่กับนิโคลัสโดมิงเกส แนวรุกนะครับทางขวาก็เป็นแอนโทนีอิลังกา ทางซ้ายเนี่ยก็เป็นคาร่ามฮัสสันโอดอย ตัวทำเกมเนี่ยก็ใช้เป็นมอร์แกนกิฟไว้นะครับส่วนหน้าเป้าเนี่ยก็เป็นคิดวูด ด้านทีมเยือน Arsenal นะครับก็มาในระบบเก่ง 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นดาวิดลายากองหลัง 4 คนนะครับคู่เซนเตอร์เป็นวิลเลียมซาลิบาจับคู่กับพี่แขกาเบรียลแมกันเยสแบ็คขวาเป็นยูเลียนทิมเบอร์แบ็คซ้ายเป็นเจ้าลิกกี้คาราฟิออรี่ในส่วนแดนกลาง 3 คนนะครับเกมนี้เนี่ยใช้เป็นพี่จอจอจินโยกับน้องข้าวดีแคนไลท์เป็นมิดฟิลด์คู่กลาง แล้วก็กัปตันมาตินโอเดกาดเป็นเพลย์เมคเกอร์ในส่วนแนวรุกนะครับทางขวาเนี่ยเป็นเจ้าหนูอีธานเอ็นวาเนลี่ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นเลนโดทอสซาหน้าเป้า false nine เนี่ยใช้เป็นน้องเมมิเกลเมริโน เปิดฉากครึ่งแรกมานาทีที่ 15 นะครับทีมเยือนมีโอกาสได้ลุ้น จากจังหวะที่น้องข้าวดีแคนไลท์เนี่ยได้บอลจากกัปตันมาตินโอเดกาดมีพื้นที่นะครับได้ซัดแต่ว่าบอลเนี่ยฉลับข้ามคานออกไป ต่อมานาทีที่ 21 นะครับ Arsenal เกือบได้ลุ้นขึ้นนำหลังจากเจ้าลิกกี้คาราฟิโอลี่เนี่ยได้โอกาสซัดในกรอบเขตโทษนะครับบอลโค้งหนีมือในด่านฟอเรสต์ไปแล้วแต่ว่าไปชนเสาอย่างน่าเสียดายก่อนที่บอลเนี่ยจะกระดอนมาเข้ามือผู้รักษาประตูอีกครั้ง นาทีที่ 40 นะครับเจ้าหนูอีธานเอ็นวาเนลี่เนี่ยปล่อยบอลหลอกมิเลนโควิดเข้าเขตโทษได้แล้วนะครับแต่ว่าแต่งบอลยาวไปหน่อยทำให้มูริโลสกัดทิ้งไปได้ก็น่าเสียดายนะครับจังหวะนี้ถ้าไม่แตะบอลยาวเนี่ยน่าจะได้โอกาสซัดแล้วก็มีโอกาสได้เข้าประตูนะครับผม เวลาที่เหลือก็ยังไม่มีประตูเพิ่มเติมนะครับจบครึ่งแรกเสมอกันไปแบบไร้สกอร์0-0 เข้าสู่ครึ่งหลังนาทีที่ 50 นะครับน้องข้าวดีแคนไลท์เนี่ยเปิดบอลเตะมุมมาบอลเนี่ยลอยมาถึงน้องเมเมริโนได้โขกนะครับแต่ก็ยังติดเซฟแมตเซลปัดออกไปได้ ครึ่งหลังนะครับ Nottingham Forest เนี่ยเล่นได้ดีขึ้นนะครับนาทีที่ 70 เนี่ยได้ลุ้นจากลูกยิงของคริสวูดแต่ยังดีที่ดาวิดลายาช่วยเซฟไว้ได้ อีก 2 นาทีต่อมานะครับมอร์แกนกิฟไว้เนี่ยแทงบอลให้กับคริสวูดได้หลุดเดี่ยวเข้าไปนะครับแต่ว่าจับบอลยาวโดนซาลิบาตามมาสไลด์รอดพ้นจากการเสียประตูอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงท้ายเกมนะครับฟอเรสต์เนี่ยก็มีโอกาสบุกทำประตูอยู่หลายครั้งนะครับแต่ก็ทำไม่สำเร็จ ช่วงเวลาที่เหลือนะครับไม่สามารถยิงประตูกันได้จบเกมเสมอกันไปแบบไร้สกอร์0-0แบ่งกันไปทีมละ1คะแนน ทำให้ตอนนี้นะครับ Arsenal มีเพิ่มเป็น 54 คะแนนจ่อมอบแชมป์ให้กับจ่าฝูงพวกพี่ๆลิเวอร์พูลเร็วขึ้นนะครับตามหลังไกลถึง 13 คะแนนถึงแม้จะแข่งน้อยกว่า 1 นัด ส่วน Nottingham Forest นะครับรั้งอยู่อันดับที่ 3 มีเพิ่มเป็น 48 คะแนน โดยอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเราแสดงให้เห็นถึง character เราต้องการชนะและเราพยายามแล้ว เราเป็นฝ่ายครองเกม เราพยายามในหลาย ๆ แนวทาง เราขาดความเด็ดขาดในจังหวะสุดท้ายต่อการปลดล็อก เราต้องส่งบอลเข้ากรอบให้มากกว่านี้ เรามีมาตรฐานที่ดีกว่าเกมแพ้เวสต์แฮม เราป้องกันได้ เราต่อสู้อย่างมีจุดหมาย โดยมุ่งมั่นที่จะทำให้สิ่งต่างๆ เกิดขึ้น แต่มันไม่เกิดขึ้น เพราะเราขาดความเฉียบคม เราพยายามจนถึงที่สุดแล้ว แต่เราทำไม่สำเร็จ มันเป็นเหมือนเคย มันเป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญในตอนนี้ เราต้องทำงานกันต่อไปสำหรับสิ่งที่เรามี โดยอาร์เตต้าระบุโอกาสลุ้นคว้าแชมป์ของทีมว่า มันเป็นเหมือนสัปดาห์ก่อน 2 สัปดาห์ก่อน 3 เดือนก่อน สิ่งที่เราสามารถทำได้คือชนะเกมของเรา และรอดูว่าเราจะเก็บแต้มได้มากที่สุดเท่าไหร่ ผลลัพธ์เกมนี้มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกดี เราบุกมาที่นี่เพื่อชนะ ก็เหมือนยังไม่ถอดใจนะครับ ก็ดีแล้วล่ะ ก็ต้องสู้กันต่อไปจนถึงนัดสุดท้ายหรือว่าแบบหมดโอกาสแล้วจริงๆ ส่วนนูโน่ เอสปิริโต ซานโตนะครับ พูดถึงการใช้แผงหลัง 4 คนแทนที่จะใช้ 5 คน โดยกล่าวว่า เพราะว่า Arsenal ไม่มีกองหน้า เราจึงไม่จำเป็นต้องมีกองหลังเพิ่มอีกคนตรงนั้น เอาจริงๆก็พูดถูกของมันนะ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะครับ Arsenal เนี่ยมีคิวบุกไปเยือนถิ่น PSV Eindhoven ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับผม โดยจะเตะกันในวันพุธที่ 5 มีนาคมเวลาตี 3ตามเวลาในประเทศไทย ก็จะเป็นช่วงคืนวันอังคารนะครับ นัดกลางสัปดาห์นะ เพราะว่าสุดสัปดาห์เนี้ยเราไม่มีคิวเตะนะครับผม เพราะว่าเป็นโปรแกรมของ FA ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลคำพูดหรือว่าสิ่งใดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สุดท้ายนะครับก่อนจากกันไปเหมือนเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคอยติดตามคลิปใหม่ๆของช่องเราแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง Red Corner ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ